ฟังเพลิน Learn Around Saisawan Podcast โดยสายสวรรค์ขยันยิ่ง สวัสดีค่ะ ฟังเพลิน Learn Around ในวันนี้หัวข้อ ใช่คุณทำได้ ไม่มีใครปฏิเสธคุณได้นอกจากตัวคุณเองค่ะ ประเด็นที่นำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ หนิงนำมาจากหนังสือที่ชื่อว่า Harvard มหาวิทยาลัยที่ดีแห่งหนึ่งของโลก สอนวิธีคิดเล่มที่ 1 วิชาชีวิตที่ไม่มีในตำรา คือซื้อมาเขามี2เล่มเลยนะคะ ใครอยากอ่านก็ลองไปหาอ่านดูนะคะ เห็นปุ๊บยังไม่ทันเปิดข้างในเลยหนิงก็หยิบแล้ว เพราะว่าแค่ชื่อมหาวิทยาลัยก็เชิญชวนให้เราอยากรู้แล้วนะคะว่าเขาสอนอะไรที่บอกว่าสอนวิชาชีวิตที่ไม่มีอยู่ในตำรานะคะ พอซื้อมา2เล่มก็ค่อยๆไล่เรียงดูแต่ละบทแต่ละบทปรากฏว่ามีเรื่องราวดีๆเยอะเลยนะคะ ก็เลยตั้งใจจะค่อยๆนำมาถ่ายทอดในฟังเพลิน Learn Around แต่ก็จะหยิบจับมาเป็นบางส่วนนะคะ บางทีก็กระโดดไม่เรียงหัวข้อที่เขาเรียงอยู่ในหนังสือบ้าง หรือบางทีก็อาจจะพูดคุยแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเข้าไปบ้างนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าทำไมมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดถึงเชื้อเชิญให้หนิงอยากจะอ่าน เพราะว่าเรารู้กันดีว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่แล้วก็มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับโลกนะคะ มหาวิทยาลัยแห่งนี้สร้างบุคลากรที่มีชื่อเสียงมามากมาย อาทิประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาจำนวนถึง 8 คน เจ้าของรางวัลโนเบล 47 คน เจ้าของรางวัลพูลิเซอร์จำนวน 48 คน ตัวเลขนี้คือในขณะที่พิมพ์หนังสือนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่กี่ปีมานี้ หลังจากนี้ก็อาจจะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นอีกก็ว่าได้ รวมไปถึงบุคคลระดับหัวกะทิในอีกหลากหลายสาขาอาชีพค่ะ คนไทยก็มีผู้ที่ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดจบมาเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจบปริญญาตรี หรือว่าจบตรีเมืองไทยแล้วไปต่อโท จบโทเมืองไทยไปต่อเอก เยอะแยะเลยค่ะ ยกตัวอย่างถ้าเป็นบุคคลชื่อดังที่พอเราพูดแล้วก็คนส่วนใหญ่จะรู้จัก อย่างเช่น คุณบรรทูลล่ำซำ คุณบรรทูลล่ำซำเนี่ยไปจบปริญญาโทบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ คุณณัฐศักดาธร คุณณัฐ AF อะค่ะ คุณณัฐ AF เนี่ยเรียนเก่งมากอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไปเรียนต่อที่คณะเศรษฐศาสตร์ฮาร์วาร์ด ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งกลับมาอีกด้วย เป็นคนไทยนะคะ เก่งมากเลย ศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยก็ใช่ไปจบโทที่นู่น ดร.สุรเกียรติเสถียรไทยเขาบอกว่าเป็นคนแรกที่ไปจบปริญญาเอกมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในสาขาวิชานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตค่ะ ดร.สุรินทร์พิศสุวรรณก็ได้เรียนที่ฮาร์วาร์ดทั้งโทและเอกนะคะ คุณหนูดีวนิสาเรสก็ใช่ และอีกท่านหนึ่งคือดร.กัสมาวรวรรณ ณ อยุธยา ท่านนี้เรียนทางด้านการศึกษาโดยตรง จบตั้งแต่ปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เลยค่ะ นอกจากนี้ก็มีหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล แล้วก็อีกหลายๆท่านนะคะ เอาล่ะ พูดถึงมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็ส่วนหนึ่ง คนไทยซึ่งเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วก็ไปจบที่นี่ก็ส่วนหนึ่ง แต่วันนี้ที่จะชวนคุยในหัวข้อที่บอกว่าใช่คุณทำได้ ไม่มีใครปฏิเสธคุณได้นอกจากตัวคุณเองนี้ มาจากหนึ่งในหัวข้อในหนังสือเล่มนี้ค่ะ ฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ดีแห่งหนึ่งของโลก สอนวิธีคิดวิชาชีวิตที่ไม่มีในตำราเล่มที่1 หนังสือเล่มนี้ต้นฉบับเป็นภาษาจีน ผู้เขียนคือคุณเหวยซิ่วอิง แล้วก็ผู้แปลเป็นภาษาไทยคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัญพรจาวลานะคะ เป็นการหยิบจับเกร็ดความรู้ต่างๆ ซึ่งอาจารย์กับศิษย์ในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยเขาสอนกัน เขาอบรมบ่มเพาะกัน แต่ว่าไม่ได้เป็นทฤษฎี ไม่ได้เป็นวิชาอะไรอยู่ในการเรียนในหลักสูตรที่นั่นเลย เขาหยิบจับมาจากความทรงจำเรื่องบอกเล่าอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็นำมาเรียบเรียงเป็นหัวข้อหัวข้อ น่าสนใจมากค่ะ เรื่องนี้มีอยู่ว่า ศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดกล่าวกับนักศึกษาว่า คนทุกคนล้วนมีคลังสมบัติของตนเอง และความมั่นใจเป็นกุญแจที่เปิดประตูใหญ่ของคลังสมบัตินี้ ผู้ที่มีความมั่นใจในตนเองเป็นคนชอบที่จะทดลอง และจะทำอย่างไม่หยุดยั้ง โดยปกติแล้วคนที่ขาดความมั่นใจในตนเองจะทดลองทำแค่ครั้งเดียว หากล้มเหลวก็จะโยนมันทิ้งไปง่ายๆ และลังเลที่จะก้าวต่อแต่สำหรับบุคคลที่โดดเด่นแล้ว พวกเขาจะพยายามลองผิดลองถูกหลายต่อหลายครั้ง เพื่อให้ตนเองบรรลุถึงความใฝ่ฝัน พวกเขาจะลองเดินหลายทาง และยืนหยัดที่จะก้าวไปข้างหน้า สู่เป้าหมายของตน หากไปไม่ถึงเป้าหมาย ก็จะไม่ยอมล้มเลิกกลางคัน บนโลกใบนี้กิจการงานที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จได้ง่ายๆ เมื่ออยากทำงานชิ้นหนึ่งให้สำเร็จก็จำเป็นต้องเรียนรู้แนวทางใหม่ๆ ดังนั้นการที่คนธรรมดาไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เป็นเพราะพวกเขาขาดโอกาสและความสามารถนะคะ แต่เป็นเพราะขาดความมั่นใจ พวกเขาไม่เชื่อว่าความสามารถของตนเองจะสร้างสิ่งอัศจรรย์ที่คนอื่นทำไม่ได้ จึงไม่กล้าคิดนอกกรอบ พอเจออุปสรรคก็จะละทิ้งสิ่งที่กำลังทำไปอย่างง่ายดายค่ะมีนักเขียนคนหนึ่งกล่าวว่า แต่ไหนแต่ไรมาฉันไม่เคยเห็นใครที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในตนเอง ยอมรับในความสามารถของตนเอง และพยายามทุกวิถีทางเพื่อไปสู่เป้าหมายของตนเองแล้วไม่ประสบความสำเร็จ คนที่กล้าหาญจะสามารถประสบความสำเร็จได้ และนั่นก็ไม่ใช่เหตุบังเอิญ บางคนถึงกับบอกว่าความมั่นใจนี่แหละเป็นเคล็ดลับอันดับแรกของความสำเร็จ และเป็นคุณสมบัติของวีรบุรุษเลยทีเดียวค่ะ พอพูดถึงความมั่นใจแล้ว ในหนังสือนี้มีประโยคนึงที่บอกว่าไม่ยอมเป็นคนธรรมดา ต้องมั่นใจเยี่ยงพระราชา ขนาดนั้นเลยนะคะ ศาสตราจารย์ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดกล่าวว่า คนที่เต็มไปด้วยความสามารถ พลังความเชื่อมั่นของเขาจะคงอยู่อย่างไร้วันมอดไหม้ หากว่าเดิมทีพวกเราเป็นทอง เพียงเพราะขาดความเชื่อมั่นที่มีที่สุดแล้วอาจยอมกลายเป็นเพียงเม็ดทราย หรือเดิมทีพวกเราอาจเป็นคนที่ยอดเยี่ยม แต่เพราะขาดความมั่นใจในตนเองจึงค่อยๆถูกดึงจากที่สูงให้ตกลงสู่ที่ต่ำ และกลายเป็นคนที่มีความสามารถแค่ระดับปานกลาง การยอมให้ตนเองเป็นคนระดับปานกลางถือเป็นภัยพิบัติและเป็นเรื่องน่าเศร้าในชีวิต และบ่อยครั้งตัวเราก็เป็นผู้ก่อภัยพิบัติและความโศกเศร้าเหล่านี้เอง ในชีวิตจริง คนรุ่นใหม่วัยหนุ่มสาวมักจะพึงพอใจสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน พวกเขาเต็มใจจะเป็นแค่คนระดับปานกลาง ใช้ชีวิตอย่างเรื่อยเปื่อยไปวันๆ และมักจะคิดว่าเรื่องใหญ่ๆ หรือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ห่างไกลจากตนเองมาก ชีวิตนั้นยาวไกล แต่ตนเองเป็นแค่มนุษย์ตัวเล็กๆ ไม่มีเป้าหมายกว้างไกล ยิ่งไปกว่านั้น ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดจึงต้องมีชีวิตอยู่ ตอนเรียนในชั้นประถมศึกษา ตนเองเป็นคนที่ได้คะแนนระดับต้นๆของห้อง คิดว่าต้องได้ที่1อย่างแน่นอน พอเรียนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในห้องมีนักเรียนมากขึ้น ก็คิดว่าขอให้สอบได้ที่1ใน10ก็พอแล้ว เมื่อสอบได้ตามที่หวังก็รู้สึกพอใจ หลังจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เป้าหมายในการเรียนก็ยิ่งต่ำลงไปอีก แม้ว่าการสอบจะเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่ตนเองจะปลอบใจตนเองว่าคนเก่งมีอยู่มากมายขนาดนี้ ทำได้แค่นี้ก็ดีแล้ว การกระทำเช่นนี้ทำให้เราค่อยๆเดินห่างออกจากความยอดเยี่ยม ไปสู่ความธรรมดาสามัญค่ะ มีเรื่องเล่าถึงจอห์น เอฟ เคนเนดี ซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนที่ 35 ของสหรัฐอเมริกานะคะ จอห์น เอฟ เคนเนดีเขาสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดค่ะ เขาไม่ได้เป็นแค่หนุ่มหล่อ แต่ว่ายังมีเสน่ห์ อากัปกิริยาการพูดการจาฉลาดแล้วก็มีพลัง แม้ในปีที่เกิดความยุ่งเหยิง เขาก็ยังสามารถทำให้ประชาชนชาวอเมริกันมีความหวังและความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ ผู้คนพากันชื่นชมว่าเขาเป็นประธานาธิบดีที่มีเสน่ห์ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา เคนเนดีเคยพูดติดตลกกับสมาชิกคนหนึ่งในตระกูลของเขาว่าตามความคิดของผม นอกจากเป็นประธานาธิบดีแล้ว อย่างอื่นคงทำไม่ไหว นี่คือประโยคที่ออกจากปากจอห์น เอฟ เคนเนดีนะคะ หมายถึงอะไร หมายถึงความมั่นใจของเขาอย่างแท้จริงเลย เขาจึงบอกว่าคนรุ่นใหม่วัยหนุ่มสาว จึงควรจะกล้าแสวงหาความใฝ่ฝันของตนเอง ใช้ชีวิตอย่างขยันขันแข็ง เป็นเหมือนเคนเนดีที่มั่นใจในตนเอง และไม่ยอมเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาค่ะ อีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นที่ค่ายทหาร คนหนุ่มอย่างเบรนท์และเพื่อนร่วมรบของเขาฝึกซ้อมและใช้ชีวิตร่วมกัน รวมทั้งถูกตำหนิแล้วก็ได้รับคำชมร่วมกัน แต่ในใจของเบรนท์เนี่ยเขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าว่าเขาจะไม่ยอมเป็นคนธรรมดาธรรมดา แต่จะเป็นทหารที่ยอดเยี่ยม คนที่เพิ่งเข้ามาเป็นทหารใหม่ส่วนใหญ่ก็จะคิดอย่างนี้นะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป คนที่ยังยืนหยัดในความคิดดังกล่าวก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะการฝึกซ้อมและการดำเนินชีวิตที่ผ่านไปในแต่ละวันทำให้ทหารส่วนใหญ่เหล่านี้เริ่มขาดความกระตือรือร้นและความสนใจที่มี พวกเขากลายไปเป็นพวกอนุรักษ์นิยมและก็คนธรรมดาธรรมดา แต่สำหรับเบรนท์แล้วการเดินทางของเขายังไม่จบสิ้นค่ะ เขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยพลังและความกระฉับกระเฉงเช่นในค่ายทหารนี้ทำให้ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย วิธีที่ดีที่สุดในการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมก็คือกระตือรือร้นที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง ผมอยากจะเปลี่ยนแปลงและขยันที่จะทำมัน ดังนั้นผมจึงบรรลุถึงเป้าหมาย ในวันที่น่าเบื่อวันหนึ่ง เบรนท์ไม่ลดละความพยายาม เขายืนหยัดอย่างต่อเนื่อง และก้าวหน้าขึ้นวันละนิดวันละนิดทุกวัน ในเวลาไม่ถึงครึ่งปีของการฝึกซ้อม ความสามารถของเขาที่เดิมอยู่แค่ระดับปานกลาง ก็ค่อยๆพัฒนาขึ้น จนฝีมืออยู่ในระดับแถวหน้าความสามารถที่โดดเด่นของเขาทำให้กองฝึกสอนรับรองให้เขาเข้าร่วมกลุ่มฝึกอบรมบัญชาการค่ะ เขารู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า แล้วก็มีความเชื่อมั่นมากขึ้นทุกวัน ผลการฝึกซ้อมของเขาก็เป็นที่หนึ่งอย่างไร้ข้อกังขา ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญอุปสรรค ยุทธวิธี และเรื่องของการยิง นี่คือตัวอย่างนะคะว่าทหารที่ชื่อเบรนท์เนี่ยเขาชัดเจนว่าเขาต้องการอะไร เขาพูดกับเพื่อนร่วมรบของเขาอย่างมั่นใจว่าเป้าหมายของผมคือการเป็นทหารที่ยอดเยี่ยมและเป็นหัวหน้าทหาร คุณผู้ฟังเห็นอะไรคะ นอกจากความมั่นใจแล้วเนี่ย มั่นใจแล้วอยู่เฉยๆไม่ได้ ถูกต้องไหมคะ มั่นใจแล้วตั้งเป้าหมาย แล้วก็ต้องทำมันลงมือปฏิบัติจริงๆ ไม่ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคหรือปัญหาข้อขัดข้องอะไร ก็ต้องไม่ท้อถอยไม่ลดละ ก้าวไปทีละนิดเก็บแต้มไปวันละหน่อย แล้วเป้าหมายก็จะไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ อดีตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ประสบความสำเร็จในชีวิตคนหนึ่งเขาบอกว่า ศักยภาพที่แฝงอยู่ในตัวเรานั้นไร้ขีดจำกัด มันสามารถเอาชนะได้ทุกสิ่ง แต่ไม่มีใครรู้จักมัน หากเราไม่ลองลงมือทำ ศักยภาพที่แฝงอยู่นี้ก็จะไม่มีวันปรากฏตัวให้เราเห็นค่ะ ดังนั้นไม่ว่านักศึกษาที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยม หรือว่านักศึกษาที่มีผลการเรียนธรรมดาธรรมดา ขอแค่ทุกคนเชื่อมั่นว่าตนเองมีศักยภาพมากพอ ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จไปแล้วกว่าครึ่งค่ะ มีข้อมูลอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจจากหนังสือนี้นะคะท่านผู้ฟัง คณะจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเขาบอกว่าคนทั่วไปเนี่ยนะคะ ใช้พลังงานที่แฝงอยู่ในตัวแค่ 10% เท่านั้นเองค่ะ อาจจะกล่าวได้ว่าคนทุกคนมีขุมทองศักยภาพที่รอการขุด เช่นเดียวกับตัวอย่างของคนคนหนึ่ง ชื่ออีวาน เป็นอดีตนักวิชาการและนักเขียนของสหภาพโซเวียตที่กล่าวว่า ในวันที่การพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ สามารถทำให้เข้าใจถึงองค์ประกอบ และประสิทธิภาพของสมองได้อย่างลึกซึ้ง มนุษย์จะตื่นตะลึงกับพลังมหาศาลที่อยู่ภายในสมอง ปกติแล้ว มนุษย์จะใช้สมองเพียงเสี้ยวเล็กๆเสี้ยวเดียว หากพวกเขาใช้ความสามารถครึ่งหนึ่งของสมองแล้ว พวกเขาก็จะเรียนรู้ภาษาต่างๆได้ถึง 40 ภาษา ท่องสารานุกรมได้ทั้งเล่ม และได้รับปริญญาเอกถึง 12 ใบอย่างง่ายๆคำพูดข้างต้นไม่ได้เกินความจริงเลยแม้แต่น้อย แต่สิ่งที่คนทั่วไปยอมรับกันก็คือ ศักยภาพของคนเราไม่ได้แสดงออกจากสมองของเราเท่านั้น กำลังกายก็มีศักยภาพที่ทำให้ผู้คนประหลาดใจเช่นเดียวกันค่ะ เขายกตัวอย่างในเขตสนามบินทหาร มีนักบินชาวอังกฤษคนหนึ่งชื่อว่าฮอคนะคะ ขณะที่เขากำลังทำความสะอาดเครื่องบินรบอยู่นั้นน่ะ ปรากฏว่ามีหมีตัวใหญ่มากมาตบไหล่เขาค่ะพอเขาหันไปก็สะดุ้งเลยนะคะ แล้วก็เห็นมันกำลังยกอุ้งตีนหน้าทั้งสองข้างขึ้น แล้วก็ยืนอยู่ข้างหลังตัวเขา ในยามคับขันแบบนี้เนี่ย เขาก็ใช้เครื่องฉีดน้ำหันไปฉีดหมีดำตัวใหญ่ๆตัวนี้นะคะ แต่ว่าฉีดได้แป๊บเดียว เครื่องฉีดมันก็หลุดมือไป เจ้าหมีดำกลับพุ่งตรงเข้ามาทางเขาแล้ว เขาก็ได้แต่ปิดตาทั้งสองข้าง แล้วก็ใช้กำลังทั้งหมดที่มีกระโดดพรวดขึ้นไปยังปีกของเครื่องบินค่ะ จากนั้นก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจนทหารยามได้ยินเสียง ก็เลยเข้ามาช่วยเขาได้เป็นผลสำเร็จนะคะ แต่เรื่องนี้ที่เขาเล่าเพราะว่าความทึ่งของกำลังกายของคนในเวลาที่เกิดภาวะคับขันเนี่ย เขาสามารถกระโดดขึ้นไปบนปีกเครื่องบิน ซึ่งอย่างน้อยก็สูงจากพื้นดินขึ้นไปประมาณ 2 เมตรครึ่งอย่างนั้นนะคะ ก็เป็นเรื่องเล่าที่เขาทึ่งกันมาก จริงๆในบ้านเราอ่ะมีเรื่องเล่าแบบนี้เยอะกว่าอีกนะคะ เช่นไฟไหม้ก็มีคนยกตู้เย็นยกเตียงยกตั่งอะไรซึ่งปกติคงไม่มีทางยกได้ง่ายๆนะคะ แต่พอเกิดภาวะวิกฤตหรือว่าเรื่องอะไรคับขันนะคะ มันยกไหวเฉยเลย เพราะว่ามันลืมไปว่าหนักหรือไม่หนัก แต่พอดับเพลิงเสร็จเป็นไงคะ ต้องหาคนช่วยยกตู้เย็นกลับเข้าบ้าน ไม่สามารถยกกลับเองได้เหมือนตอนออกมานะคะ เรี่ยวแรงไม่รู้ไปไหนหมด นี่ก็คือขุมพลังที่มันฝังอยู่ในตัวเอง โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะคะผู้เชี่ยวชาญการวิจัยศักยภาพของร่างกายมนุษย์บอกว่าเรื่องนี้เป็นไปได้ ในสถานการณ์คับขันร่างกายของคนเราจะหลั่งฮอร์โมนที่มหัศจรรย์ออกมา ฮอร์โมนตัวนี้ช่วยกระตุ้นความสามารถพิเศษที่แฝงอยู่ในร่างกาย ยิ่งสถานการณ์คับขันมากขึ้นเท่าใด ศักยภาพดังกล่าวก็ยิ่งแสดงออกมาได้ง่ายเท่านั้น แต่ในสถานการณ์ปกติ ศักยภาพดังกล่าวกลับอยู่อย่างเงียบๆค่ะอาจกล่าวได้ว่าศักยภาพที่มนุษย์มีเปรียบเหมือนท้องทะเลที่เวิ้งว้างไร้ขอบเขตที่เฝ้ารอการแสวงหา ขอเพียงเชื่อมั่นในตนเองก็จะสามารถอาศัยศักยภาพที่มีแสวงหาสิ่งที่พึงปรารถนาได้ ในวันที่มันปลุกให้เรารู้ว่า ร่างกายของเรามีพลังมหาศาลแฝงอยู่ ชีวิตของพวกเราก็จะปรากฏสิ่งที่อัศจรรย์ขึ้นค่ะ พออ่านมาถึงตรงนี้ก็ทำให้เข้าใจแนวทางนะคะว่าเราไม่ต้องรอให้ไฟไหม้ ไม่ต้องรอให้น้ำท่วม ไม่ต้องรอให้เกิดภาวะคับขันอะไรหรอก แต่ว่าเราลองมาฝึกค้นหาขุมพลังของเราเอง แล้วก็ฮึดสู้มันเองเนี่ยได้ไหม คือไม่ต้องให้ใครมาบอกได้ไหม เราสามารถที่จะตระหนักรู้ได้ด้วยตนเองว่า ฉันจะทำเรื่องนี้ ฉันทำได้ ฉันมีขุมพลังที่จะทำได้ แล้วค้นหามันด้วยตัวเองแบบไม่ต้องให้มีใครมากดดัน ไม่ต้องมีใครมาจี้เราถึงจะหาได้เนี่ย อันนี้น่าสนใจมากๆนะคะคุณผู้ฟัง ในหนังสือเขาก็ย้ำนะคะว่าคนทุกคนต่างมีคลังสมบัติที่มีศักยภาพ ต่างก็มีคุณค่าในตนเอง และภายในก้นบึ้งของจิตใจก็มีพลังอันมหาศาลซ่อนอยู่ มันเฝ้ารอให้คุณไปขุดค้นค่ะหากวันหนึ่งคุณค่าดังกล่าวถูกขุดขึ้นมาแล้ว มันก็จะทำให้เรามีความมั่นใจและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่ไม่สิ้นสุด คนจำนวนมากไม่รู้ว่าคุณค่าของตนเองอยู่ที่ไหน และไม่รู้ว่าตนเองมีศักยภาพมากน้อยเพียงใด ดังนั้นไม่มีใครรู้ว่าที่แท้แล้วตนเองมีความสามารถมากแค่ไหน แต่ขอให้เชื่อมั่นในตนเองและยอมรับ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในการค้นหาคุณค่าที่แฝงอยู่ในตัวคุณ และทำให้ตนเองกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมได้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนตัวเองไว้เสมอเลยว่าไม่มีใครปฏิเสธคุณได้นอกจากตัวคุณเองนะคะ ความมั่นใจในตนเองเป็นลักษณะทางอารมณ์อย่างหนึ่ง คนที่มีความมั่นใจ มีความกระตือรือร้นและไม่หดหู่ เมื่อพบปัญหาก็จะมองว่าเป็นความท้าทายในชีวิต เป็นโอกาสในการฝึกฝนความสามารถ และทำให้ตนเองกลับมาอยู่ในภาวะที่ดีขึ้น เมื่อคุณแน่ใจแล้วว่าจะทำเรื่องใดให้สำเร็จก็จะไม่มีใครกล้าปฏิเสธคุณได้ค่ะ และที่สำคัญก็คือคุณก็ไม่อาจจะปฏิเสธตนเองได้เช่นเดียวกัน ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่ามีคนปฏิเสธเรา มีคนไม่เชื่อมั่นในตัวเรา มันก็จะทำให้เรากลับมามองตำหนิตนเองถ้าเกิดว่าเราฟังเสียงเหล่านั้นนะคะ อาจจะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจในตนเองแล้วพอน้อยเนื้อต่ำใจเป็นเวลานาน ด้านหนึ่งก็จะรู้สึกว่าตัวเองสู้คนอื่นเขาไม่ได้หรอกนะคะ เราสู้คนอื่นเขาไม่ได้หรอก แล้วอีกด้านหนึ่งก็กลัวว่าจะโดนดูถูกดูหมิ่นดูแคลนนะคะ มันก็จะทำให้สะสมอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ค่ะ พอนานวันเข้าก็จะกลายเป็นนิสัยขี้กลัวขี้ขลาด ช่างสงสัย ช่างระแวงขาดความกระตือรือร้น ไม่กล้าพูดกับคนอื่น ไม่กล้าออกสังคม ไม่กล้ากล่าวสุนทรพจน์ในที่สาธารณะ ขาดความกระตือรือร้นในการรับมือกับการงานแล้วก็การเรียน แล้วก็ไม่แสวงหาความก้าวหน้า นี่คือสิ่งที่มันจะทับถม แล้วก็กัดกร่อนตัวเองลงไป จนศักยภาพมันหายไปจริงๆ ความสามารถที่จริงๆทุกคนทำได้เนี่ย มันจะลดน้อยถอยลงไปจริงๆ พอฟังมาถึงตรงนี้ทำให้เราต้องสู้นะคะทำให้เราต้องสู้กับเส้นทางจากที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาแล้วก็ไม่เคยคิดแสวงหาความสำเร็จแล้วพยายามที่จะเชื่อมั่นในตัวเองค้นหาจุดแข็งของตัวเองแล้วก็ดึงศักยภาพออกมาระหว่างทางตรงนี้หนิงว่าสำคัญมากๆเลยนะคะกับการที่จะต้องฝ่าด่านสายตาฝ่าด่านความคิดฝ่าด่านคำพูดฝ่าด่านอารมณ์ความรู้สึกของคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเราอะค่ะมันต้องฝ่าด่านตรงนั้นไปให้ได้คนอื่นปฏิเสธเราปรามาสเราหรือว่าไม่เชื่อมั่นในตัวเราแต่เราไม่ยอมรับอะเรายังทำต่อไปเรายังสู้ต่อไปเรายังพัฒนาต่อไปไอ้คนที่มาว่าคนที่ดูถูกคนที่ปรามาสคนที่สบประมาทเรามันจะทำได้สักเท่าไหร่เชียวท้ายที่สุดเนี่ยก็คงจะต้องเลิกว่าเลิกมองเลิกจ้องจับผิดเลิกสบประมาทเราไปเองอะแล้วก็อาจจะถอยไปมองอยู่ห่างๆแล้วก็คอยดูซิมันจะทำสำเร็จไหมอะไรแบบนี้ก็แค่นั้นเองอะค่ะแต่ตัวเราต่างหากถ้าเกิดว่าเราฟังเสียงเหล่านั้นนะคะแล้วก็เอามาทับถมตัวเองแล้วก็เชื่อว่าเออจริงด้วยที่เขาว่านั่นน่ะเราก็คงทำไม่ได้จริงๆแบบเนี้ยมันคือยอมแพ้ยกธงขาวตั้งแต่แรกแล้วนะคะก็เป็นเรื่องที่น่าคิดค่ะว่าเราจะฝ่าด่านตรงเนี้ยไปได้อย่างไรคำเดียวเลยจริงๆก็คือว่าเชื่อมั่นในตนเองค่ะมั่นใจในศักยภาพแล้วก็จุดแข็งของตัวเองที่เราจะดึงออกมาแล้วก็ก้าวไปสู่ความสำเร็จตามที่เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้สำเร็จเนี่ยให้ได้โดยไม่ต้องไปสนใจคนอื่นไม่มีใครจะทำให้เรายอมแพ้ไม่มีใครจะทำให้เราตกต่ำถ้าเราไม่ยอมรับแต่มีแต่ตัวเราเองนี่แหละค่ะต่อให้คนรอบข้างเขาชื่นชมเชิดชูหรือว่ามองเราแง่ดีว่าเป็นคนดีคนเก่งขนาดไหนแต่ในใจเราเองเนี่ยเราไม่เชื่อมั่นในตัวเองเราไม่ยอมรับและเราปฏิเสธตัวเองเราก็ปิดประตูแห่งโอกาสด้วยมือของเราเองนี่แหละค่ะดังนั้น episode นี้เราจะสรุปกันว่าอย่าปฏิเสธตนเองจงเชื่อมั่นในตนเองเพราะคุณคือคนที่คุมชะตาชีวิตของตนเองแล้วก็มีจุดเด่นที่เป็นแบบฉบับของตนเองไม่มีใครทำให้เรามีความสุขได้ไม่มีใครทำให้เราประสบความสำเร็จได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำของอย่างนี้ทำแทนกันไม่ได้ด้วยนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะและที่นำมาแบ่งปันเนี่ยเวลาได้อ่านหนังสือดีๆเวลาได้นำมาขบคิดแล้วก็ต่อยอดมันก็เหมือนกับได้ให้กำลังใจตัวเองด้วยได้เรียนรู้ไปด้วยเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ใช่คุณทำได้หนิงก็ทำได้พวกเราทุกคนทำได้ค่ะฟังเพลิน Learn Around วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ฟังเพลิน Learn Around Saisawan Podcast โดยสายสวรรค์ขยันยิ่ง